สวัสดีค่ะพี่น้องแม่ไหย่น้อยก็จะกินหอยแครงนะคะ ซื้อหอยแครงแช่แข็งมานะคะก็ ตรงนี้ก็ประมาณ300กว่าบาทนะคะ คิดเป็นเงินไทยนะคะ เป็นหอยแช่แข็งเนาะค่ะ ก็สิเอามาลวกมื้อนี้สิเฮ็ดเมี่ยงหอยแครงนะคะ เฮ็ดง่ายๆเอาตามสภาวะผักบ้านเฮามีเนาะค่ะ บ้านเฮาก็คือบ้านแม่ไหย่น้อยนี่แหละนะคะนี่คือหอยแครงที่ออกมาจากช่องฟรีซเลยนะคะ ก็จะลวกนะคะ นี่แหละค่ะเงิน300กว่าบาทมีเท่านี้นะคะ ก็จะเปิดน้ำร้อนล้างนะคะ เพราะว่าต้มน้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกกันนะคะ ก็ให้เบิ่ง เพราะว่าพี่น้องอยู่เมืองไทยก็ว่ามันมีกินหมดซุอย่างอยู่บ่มีหมดแล้วค่ะ แต่ว่ามันแช่แข็งนะคะ เปิดน้ำร้อนลวกเพื่อให้มันละลายจากน้ำแข็งนิดนึง แล้วจากนั้นเราก็จะไปลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ ในต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกกันเนาะค่ะ เบิ่งกันนะคะ นี่คือหอยแครง ประมาณ350นะคะ หอยแครง ตอนนี้แหละค่ะ350นะคะ แต่มันก็ถือว่ายังสดอยู่เพราะมันมีเลือดออกมาอยู่นะคะ หลังจากที่มันละลายเป็นบางส่วนก็มีเลือดไหลออกอยู่อันนี้เนี่ยก็จะไปลวกให้เบิ่งนะคะ รอสักครู่ ช่วงที่เฮารอน้ำให้มันเดือดนะคะ เฮาสิลวกหอยเฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนเนาะค่ะ ในนี้ก็สิมีกระเทียมกับบักพริกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะก็จะใส่ น้ำตาลลงไปนำเพราะมันจะได้ตำง่ายนะคะ ตำพริกตำกระเทียมตำน้ำตาลให้มัน แหลกเข้ากันเนาะค่ะ <coughs> โอ้กลิ่นพริกขึ้นคอ พอพริกแหลกแล้วเราก็ใส่บักถั่วดินนะคะ ใส่ถั่วดินขั่วนะคะลงไป นี่เนี่ยก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ตำถั่วดินให้มัน ละเอียด ก็แล้วแต่ความมักนะคะสิเอา ละเอียดเอาหยาบส่ำใดก็แล้วแต่เนาะค่ะ จ้ะใส่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลานะคะบัดนี้ มีอะไรว่าเอาแหลกหลาย เอาซ้ำนี้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ บีบบักนาวนะคะ รสชาติแบบใด รสชาติก็ให้มันออกหวานเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวาน มันเค็มเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีบักถั่วนำนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็ม รสชาติก็เอาตามที่พี่น้องกินนั่นแหละค่ะ มักส้มมักหวาน มักอันใดนำก็เอาไปนะคะ บีบน้ำบักนาวลงไป นี่นะก็สิใส่ส่ำนี้ก่อน ก็สิคนให้มันเข้ากันก่อน ก็สิลองซิมเบิ่งก่อนนะคะว่า รสชาติได้ไปนะคะ ขออนุญาตเอาสากออกก่อน เอาต้องคนให้มันเข้ากันก่อน เพราะว่ามีน้ำตาลในนี้นะคะ คนให้ละลายก่อนนะคะ จึงสิชิมได้ว่าฮู้รสแซ่บบ่แซ่บแล้วค่ะ ชิมค่ะ เปรี้ยวอีกหวานอีกจบเลยค่ะ เปรี้ยวโอเค เพิ่มหวานอีกนิดนึง ตัดด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปมันจะได้ดึงรสชาติให้มันเข้มข้นนะคะ เอาใส่แต่น้ำปลาหลายมันก็สิกลายเป็นน้ำตรงเลงบ่แซ่บอีกนะคะ น้ำตรงเลงเป็นน้ำใสนะคะ เดี๋ยวพี่น้องสิถามอีกนะตรงเลงมันคือหยัง อยู่ไหนก็เว้าลาวก็ลาวอีหลีเด้อบางเทื่อ รสชาติเลิศแล้วนะคะ ก็สิเทใส่ถ้วยนะคะ จากนั้นก็สิจัดจานให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ในการลวกหอยนะคะ พอน้ำเดือดๆก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือลงไป จ้ะ จากนั้นเราก็จะรอให้เดือดกว่านี้อีก มันเดือดๆแล้วจึงใส่หอยลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ กำลังฟูมขึ้นมานะคะ เราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ รอแป๊บนึง เห็นเป็นเส้นนี่คือกระทะที่แม่น้อยลวกเส้นไว้นะคะ ใส่กระทะไว้เดิม ก็เลยเห็นเป็นเส้น เพราะเส้นมันติดกระทะอยู่ บ่ต้องตกใจค่ะ ไม่ได้ผิดแปลก เพราะว่าเขาจะต้องกินร่วมกันอยู่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำจะเดือดบัดนี้ค่ะ เดือดคักๆแล้วเราก็ใส่นะคะ ใส่หอยเขาลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่หอยเขาลงไป ลวก มีน่าจะลวกนานแหน่จักหน่อย เพราะว่าหอยมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ถ้าปกติถ้าพี่น้องซื้อหอยสดมานะคะ ก็ ลวกแป๊บเดียวนะคะ น้ำเดือดๆใส่ลงไป บ่ถึง 3 นาทีก็เอาขึ้น กำลังแซ่บนะคะ แต่นี่แม่น้อยจะลวกนานขึ้นแน่ เห็นบ่คะ สีที่มันเริ่มออกมาเนี่ยคือสีเลือด เห็นบ่คะ ถึงสิแช่แข็งมาก็ยังสดอยู่นะคะ ยังมีเลือดไหลออกมาให้เห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลวกไป เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็พอแล้วนะคะ สำหรับการลวกหอยของแม่ไหย่น้อยนะคะ ก็พอแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยก็จะไปจัดใส่ถาดให้เบิ่งนะคะ ว่าจัดเสร็จแล้วเรียบร้อยมันจะเป็นหน้าตาแบบใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยไปเทใส่ถาดให้เบิ่งนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมี่ยงหอยแครงของแม่ไหย่น้อยนะคะ หอยแครงนี่ก็ประมาณ 300 กว่าบาท 350 บาทนะคะ น้ำจิ้มเฮากับน้ำจิ้มถั่วเนาะค่ะ แล้วก็มีลวกเส้นหมี่ ก็มีปีกไก่ทอดเกลือเหลือแต่เมื่อวานนะคะ ผักแม่ไหย่น้อยบ่หลายนะคะ มีสะระแหน่ มีผักกาด แล้วก็มีหอมหัวใหญ่เท่านั้นนะคะ ก็จะกินเลยนะคะ เห็นบ่คะ น่ากินบ่คะ เดี๋ยวเฮามากินกันเลยนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ